สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีเมถุนในเดือนมีนาคม 2564 ครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป โพสต์เอาไว้แล้วสามารถแอดไลน์ ID มาทำค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับในเดือนมีนาคมเดือนที่ 3 ของปี 2564 กันเลย ซึ่งโดยภาพรวมนะครับจะมีการโคจรย้ายราศีทั้งหมด 6 ดวง ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะมากพอสมควรนะครับ โดยมีดาวพุธดาวประจำตัวเนี่ยโคจรย้าย 2 รอบนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวดาวประจำราศีเกิดเลยนะครับ ก็คือดาวพุธนี่แหละ มีการโคจรย้ายราศีดวงแรกเลยนะครับ ก็คือเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ 9 มีนาคม 2564 นะครับ ซึ่งราศีกุมเนี่ยเป็นภพสุภะตนุสุภะนะครับ หมายถึงความสำเร็จ การมีสุขภาพที่ดี การมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะครับ แต่มันเป็นแค่เขาเรียกอะไรจุดเล็กๆก่อนนะครับ เดี๋ยวน้ำจิ้มมันเป็นแค่น้ำจิ้มนะครับ เดี๋ยวชุดใหญ่กำลังจะตามมานะครับในปลายเดือนบอกไว้เลยนะครับจะได้ติดตามกันถึงปลายคลิปเนาะทีนี้เดี๋ยวมีเฮนะราศีเมถุนเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตนะครับ ดาวพุธเนี่ยเข้าสู่ภพสุภะหมายถึงว่าเราจะสำเร็จในตัวตน จะสำเร็จในเรื่องของวาสนาของเราเกิดความสำเร็จขึ้น ความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะครับหมายถึงชีวิตประจำวันจะดีขึ้น การใช้ชีวิตเราดีขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะมาคอย support ตัวเรามากขึ้นนะครับทีนี้ดาวดวงที่2นะครับจะมีการโคจรย้ายราศีคือดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับมาจากภพสหชะเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 14 มีนาคม 2564 นะครับ ประมาณกลางเดือนนะครับเป็นต้นไปเนาะได้ตำแหน่งอุจจาวิราชซึ่งดีนะเป็นตำแหน่งที่กำลังจะขึ้นสูงสุดในรอบปีเนาะอยู่ในภพเรือนกรรมการกระทำนะครับหรือการงานนั่นเองนะครับ ก็หมายความว่าคุณจะมีการเข้าสังคมนะครับ แล้วเป็นจุดโดดเด่นนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดการงานที่ดีขึ้นด้วยนะครับ หมายความว่าจะมีชื่อเสียงมีความโดดเด่นเรื่องของการงาน แล้วก็จะมีเรื่องของการเข้าสังคมที่โดดเด่นขึ้นด้วยนะครับ หมายความว่าอาจจะเป็นเพราะว่าวาสนาของคุณกำลังจะเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับ ไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะ ก็กลายเป็นว่าตัวเราก็จะทำให้เกิดผลดี เพราะเนื่องจากว่าอยู่ในเรือนสุภะนะครับ แต่มันยังมีข้อติอยู่ตรงอย่างหนึ่งตรงที่ว่าต้องรอปลายเดือนนะครับ ทีนี้ดาวอาทิตย์เนี่ย จะเกาะกลุ่มกับดาวอีก2ดวงนะครับก็คือดาว ศุกร์ กับดาวพุธกับดาวประจำตัวนี้แหละนะครับไอ้ดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสเนี่ยขอโทษนะครับดาวอาทิตย์กับดาวพุธเนี่ยนะครับดาวประจำตัวเนี่ยได้คู่วิชาการนะครับหมายถึง การเซ็นสัญญาการ ร่วมหุ้นลงทุนต่างๆนะครับอยู่ในภพการงานนะครับดังนั้นเนี่ยหมายถึงว่ามีลักษณะของการวางโครงการหรือแพลนว่าจะมีการร่วมหุ้นลงทุนรวมถึงลักษณะของการ เดี๋ยวไปบอกทีหลังนะครับลักษณะนี้ก่อนนะครับร่วมหุ้นลงทุนเรื่องของการงานนะครับแต่มันจะมีอีกปัจจัยหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงปลายเดือนนะทีนี้ ดาวดวงต่อไปนะครับที่มีการโคจรย้ายราศีคือดาวพระเกศสุริยาตดาวพระเกศสุริยาตเนี่ยจะมีการโคจรย้ายราศีนะครับจากราศีธนูเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ 17 มีนาคม 2564 นะครับกลางเดือนไปแล้วเหมือนกันเนาะ ดาวพระเกศเนี่ยเป็นดาวจุกจิก กวนใจดาวแห่งประสบการณ์เซนส์ลางสังหรณ์เนาะ อยู่ในภพปุตตะนะครับก็หมายความว่าบางทีมีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของบุตรบริวารนะครับหรือลูกหลานก็ได้นะครับ มีเรื่องของการที่เราจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆจากสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับก็หมายความว่า อารมณ์ความรู้สึกของเราจะมีการปั่นป่วนเล็กน้อยนะครับหมายความว่ามันมีการกระทบให้เราเกิด ผล ทั้งข้อดีและข้อเสียเนื่องจากว่าตอนแรก ดาวพฤหัสบดีนะครับอยู่ในภพ มรณะกลุ่มกับดาวเสาร์เป็นคู่เปลี่ยนแปลงไงมันหมายความว่าบางทีมันอาจจะร้ายแต่มันจะมาพลิกให้ดีขึ้นในช่วงปลาย เดือนนั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นตัวเฉลยให้ฟัง ดาวดวงสุดท้ายเพราะจะมีการโคจรย้ายราศีดวงสุดท้ายนะครับดังนั้นเนี่ยจึงเกิด การที่ทำให้เรานั้นมีการเปลี่ยนแปลง กับตระปับแบบพลิกล็อกพระดาวเกตเนี่ยมันยังหมายถึงความพลิกล็อกด้วยนะครับหมายถึงอยู่ดีมันก็เปลี่ยนซะเฉยเลยอะไรแบบนี้อยู่ดีมันก็มาทำให้เราเซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้นะครับแต่เซอร์ไพรส์ในทาง ที่ค่อนข้างจะดีหน่อยนะ แล้วก็เล็งกระดาวมฤตยูคือการพลิกผันแต่การเซอร์ไพรส์เปลี่ยนแปลงไปทางนี้เราต้องหมายถึงว่าเราต้องมีความ ชัวร์ความมั่นคงรองรับอยู่นะ ไม่ได้แปลว่าอะไรที่มันเลื่อนลอยแล้วมันจะสำเร็จนะครับอย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีเหตุและผล อยู่ดีๆมันจะแบบเซอร์ไพรส์ มันต้องมีที่มานะพูดง่ายๆหมายถึงว่า กรรมคือการกระทำเมื่อเราทำอะไรไว้ในอดีตเนี่ยไม่ได้หมายถึงอดีตชาตินะอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราทำไว้ดีแล้วแต่มันยังไม่ออกผลที่ดีมันยังไม่ถึงความสำเร็จหมายถึงว่าวาสนาเรายังเดินไปไม่ถึงความสำเร็จนั้นหมายถึงว่าเราก็ยังไม่ได้รับแต่ครั้งนี้มันจะเกิดการที่เราเดินไปหาความสำเร็จนั่นเองแต่เราต้องทำดีมาก่อนหน้านี้ไม่ใช่ว่า ฉันยังเพิ่งเริ่มต้นแล้วมันจะสำเร็จเลยถามว่ามันสำเร็จได้เลยไหมมีแต่แค่บางคนไม่ใช่ทุกคนต้องไปดูดาวตั้งรับในดวงชะตาอีกด้วยนะครับของแต่ละบุคคลต่างกันนะอันนี้มันต้องเขาเรียกว่าดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะครับอันนี้มันจะพลิกดีพลิกร้ายเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของเราหรือกรรมที่เราเคยทำมานะครับในอดีตไม่ได้แปลว่าอดีตชาติแต่อดีตที่ผ่านมานั่นเองนะครับเราเคยทำอะไรไว้ ก็จะได้รับผลอย่างนั้นนั่นเองนะครับ ไม่ว่าร้ายหรือดีนะ ทีนี้ ดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวศุกร์จะมีการโคจรย้ายราศีนะครับเข้าสู่ราศีมีนในวันที่19มีนาคม2564ได้ตำแหน่งอุดหรือมหาอุดด้วยนะครับ อยู่ในภพ การงานนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยนะครับมาจากภพเรือนวินาศ1นะครับ ปุตตะ1ดังนั้นเนี่ยหมายถึงว่า จะเริ่มต้นมีการสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นใหม่นะครับก็เป็นข้อดีนะแต่บางทีอ่ะ ความสุข ความสมหวังเนี่ยอาจจะเกิดการผิดหวังก็ได้มันได้2อย่างเพราะมีดาวมฤตยูเนี่ยนะครับเป็นตัวพลิกผันอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยเหมือนว่าเล็งกับ ดาวเกตที่อยู่ในภพปุตตะมันเชื่อมสัมพันธ์กันดังนั้นเนี่ยมันจะเซอร์ไพรส์ไปในทางที่ดีหรือร้ายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมพฤติการการเลือกการคิดการตัดสินใจและการกระทำของคุณเอง การกระทำในที่นี้หมายถึงว่าอดีตที่ผ่านมาคุณทำอะไรมาเหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่เล่ามาเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าถ้าคุณ เต็มที่กับมันลงมือกับมันมุ่งมั่นกับมัน ผล ที่จะออกมาในการพลิกครั้งนี้จะเป็นในทางที่ดีแต่ถ้าคุณ เพิ่งเริ่มต้น ทำแบบเช้าชามเย็นชามมันก็กลายเป็นว่าผลล้มเหลวแน่นอนมันต้องออกมาล้มเหลวแน่นอนเพราะอย่าลืมว่าเหตุมันคืออะไรผลมันต้องได้แบบนั้นถูกไหมครับเหมือนกับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมันไม่ได้หมายถึงว่าทำดีกับทำชั่วอย่างเดียวนะหมายถึงทำถูกทางไปถูกทางด้วยทำถูกทางมาถูกทางมันย่อมได้รับผลที่ดีหมายถึงความสำเร็จนั่นเองแต่ถ้าคุณทำผิดทางมันก็ล้มเหลวเช่นกันอย่าลืมนะครับทุกอย่างมันต้องตั้งอยู่กับปัจจัยที่มาที่ไปไม่ได้แปลว่าทุกอย่างมันจะอุบัติความดีซับไปทั้งหมดนะครับอย่าลืมว่าถ้าคนเราเนี่ยทำผิดทางมันไม่ได้ประสบความสำเร็จได้หรอกนะครับเราต้องเข้าใจสัจธรรมแห่งความเป็นจริงของโลกเราด้วยเนาะต่อไป ดาวพุธนะครับมีการโคจรย้ายราศีนะครับเข้าสู่ราศีมีนภพกัมมะในวันที่ 26 มีนาคม 2564 ได้ตำแหน่งประและนิดก็คือดาวประจำตัวเนี่ยนะครับ ช่วงที่ 2 เข้าสู่ภพกัมมะเนี่ยเป็นประปนิดหมายความว่าระมัดระวัง อย่าลืมสติ มีสติเข้าไว้แล้วทุกอย่างจะ พลิกผันไปในทางดีบางคนเนี่ยดีมาแต่เริ่มต้นแต่มาตกมาตายในตอนหลังก็ได้เพราะดาวประจำตัวเข้าร่วมนะครับหมายความว่า จะดีจะร้ายอยู่ที่สติของตัวเราอยู่ที่การเอาตัวรอดของตัวเราแต่โชคดีที่มันได้ดาวยงยศและมีดาวสนับสนุนขนาบข้างด้วยนะครับ2ดวงคือ ในเดือนมีนาคมเนี่ยจะมีการชุมนุมของดวงดาวทั้งหมด3ดวงอาทิตย์พุธและศุกร์ซึ่งเป็น ดาวที่ให้คุณทั้งหมดและอยู่ในภพที่ดีคือภพการงานการกระทำดังนั้นเนี่ยมันมีตัว support ให้เราเนี่ยทำดี ทำดีย่อมได้ดี ไม่ต้องกลัวอะไรผลสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอนอะไรแบบเนี้ยอย่างที่บอกมาทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับการกระทำและพฤติกรรมของคุณทั้งหมดเลยในเดือนมีนาคมนี้นะครับดังนั้นเนี่ยโฟกัสให้ถูกจุดนะ ถ้าเปิดคุณโฟกัสผิดจุดเนี่ยทุกอย่างล้มเหลวแน่นอนนะครับรับรองไม่ต้อง คิดอะไรมากเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ใครจะดีจะร้ายก็ตามจริงเนี่ยอนุมานได้แล้วแหละครับว่าใครที่ เก่งการแล้วแบบว่ามันมีผลดี ลางดีอ่ะบอกไว้ล่วงหน้าก็แสดงว่าคุณต้องสำเร็จแหละแต่ถ้าลางลายว่าเอ้ย ฉันผิดพลาดตรงนู้นตรงนี้อาจจะประสบความล้มเหลวได้นะครับต้องระวังต้องรีบแก้ไข มันไม่ใช่ว่าจะไม่ได้นะแต่ถ้าคุณแก้ไขได้มีสติเนี่ยแก้ไขแล้วอาจจะได้ก็ได้เพราะดาวพุธอยู่ ดีอ่ะเขาเรียกว่ากลุ่มกับดาวศุกร์นะครับเป็นคู่ธาตุน้ำเนี่ยมันหมายความว่ามีพลังอันล้นเหลือเพราะดาวประจำตัวเนี่ยมันไปร่วมอยู่ด้วยนะครับในภพที่ดีหมายความว่ามันแก้ได้อย่าเพิ่งน้อยใจอย่าเพิ่งเขาเรียกว่าอย่าเพิ่ง drop ถ้าคุณ drop เมื่อไหร่หมายความว่าถ้าใจคุณถอดใจเมื่อไหร่เนี่ย คือผลยังไม่ออกมาเลยอ่ะยังไม่ออกหัวหรือก้อยแต่คุณเนี่ยเอาใจไปติดยึดแล้วว่า มันไม่ได้แน่นอนเลยพยายามคิดบวกเข้าไว้แล้วสิ่งต่างๆจะไปในทางที่ดีขึ้นนะครับอยู่ที่ ผลแห่งการกระทำของเราด้วยนะครับว่าถ้าเราตั้งใจที่จะแก้แล้วก็ทุ่มเทกับการแก้ครั้งเนี้ยอาจจะสำเร็จได้นะครับอาจจะนะ ทีนี้ตัวสุดท้ายเป็นตัวเปลี่ยนคุณนะครับเตรียมตัวเฮได้เลยสำหรับคนเมถุนเนี่ยที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเนี่ย นะครับก็คือดาวพฤหัสบดีจะโคจรเสริฐนะครับจากราศีมังกรภพมรณะเข้าสู่ภพ สุภะ นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากๆเลยนะครับมาจากภพปัตตนิด้วยนะครับในวันที่29มีนาคม2564อยู่ในเดือนมีนาคม3วันนะครับก็พูดง่ายๆว่า เอาง่ายๆคือเดือนเมษายนแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีของเรานะครับ ปัตตนิเข้าสู่ภพสุภะนะครับดีในลักษณะของเพศตรงข้าม ใครที่ผิดหวังไม่สมหวัง รอนานนะครับหรือสิ่งต่างๆโชคลาภทุกอย่างมันดูเหมือนจะสำเร็จแต่มันยังติดมันยังค้างมันยังคาอยู่นี่แหละกำลังจะสำเร็จละนะครับก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมพฤติการการกระทำของคุณด้วยนะครับทุกอย่างขึ้นอยู่กับการกระทำเพราะดาวไปชุมนุมในภพการกระทำ หมายความว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้ง่ายมากๆนะครับด้วยการที่ผู้ใหญ่นั้นคอย support สนับสนุนส่งเสริมพระดาวพระฤหัสบดีหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่และรวมถึงคู่ครองด้วยดังนั้นเนี่ยใครที่ มีปัญหาเรื่องความรักจะคลี่คลาย สิ่งที่ร้ายๆจะคลี่คลาย เพราะว่าภพมรณะหมายถึงการสูญเสียการผิดหวังการเศร้าใจการ โศกเศร้าเสียใจการ เสียหายนะครับ พอเข้าสู่ภพสุภะคือความสำเร็จทุกอย่างที่ผิดพลาดทุกอย่างที่มันไม่ดีทุกอย่างจะกลับคืนมาหมดเลยกลายเป็นว่าทุกอย่างจะกลับคืนเขาเรียกว่ากลับร้ายกลายดีถือว่าเป็นโชคมากๆเลยแต่อย่าลืมนะครับอยู่ไม่ทนไม่นานนะเพราะดาวพฤหัสบดีเสิร์ชเข้าไปเนี่ยมีอำนาจมากในการโคจรอย่างรวดเร็วเข้าสู่ภพสุภาความสำเร็จมาแต่ระวังไทม์ไลน์มันยังไม่หมดเพราะเนื่องจากว่า ดาวพฤหัสบดีในปีนี้จะอยู่ในราศีมังกรเป็นหลักนะครับหมายถึงว่าในช่วงค่อนปลายปีเนี่ยดาวพฤหัสบดีจะโคจรถอยหลังนะครับไอ้ถอยหลังนี่แหละคือ จุดที่มันเป็นเปราะบางว่ามันจะอยู่คงทนถาวรหรือไม่ ในอนาคตเนี่ยเราก็ต้องดูในตรงจุดนั้นนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีจะโคจรถอยหลังเข้าสู่ราศีมังกรภพมรณะอีกครั้งหนึ่งแล้วเดินหน้าอย่างถาวรเข้าสู่ราศีกุมนะครับในช่วงปลายปีดังนั้นเนี่ยมันอาจจะมาหลอกให้เรานั้นดีใจแล้ว พฤติกรรมเราอย่า drop นะเราอย่าทำอะไรให้มันแบบว่า ไปในทางสูญเสียนะเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่คงทนถาวรนะเดี๋ยวไปติดตามได้ในตอนดาวพฤหัสบดีย้ายก็ได้นะครับเดี๋ยวจะเจาะลึกลงไปอีกทีหนึ่งนะครับยังไงก็รู้ไว้ว่าเดือนมีนาคมเป็นเดือนที่ พลิกโอกาสดีๆของคุณมาแล้วนะครับยังไงก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้อย่า drop แล้วกันนะครับในการกระทำที่ ไปในทางที่ดีเนาะสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ